สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครูชิตจะพามาดูที่มาของสมการจลน์ EK เท่ากับ1/2 mv กำลัง2ในแบบฉบับของ ระดับม.ปลายนะครับ เดิมทีเนี่ยนะครับครูสมมติอย่างนี้ครับถ้าสมมติว่ามีวัตถุก้อนหนึ่งนะครับ เจ้าวัตถุก้อนนี้มีมวลเป็น m นะครับ แล้วก็ เดิมนะครับอาจจะหยุดนิ่งก็ได้นะครับหรือความเร็วเป็น0นั่นเอง จริงๆไม่จำเป็นต้องหยุดนิ่งนะครับอาจจะมีความเร็วต้นอยู่ค่าหนึ่งก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับแน่นอนว่าไอ้เจ้าวัตถุก้อนนี้นะครับถ้ามันไม่มี แรงมากระทำนะครับหรือแรงลัพธ์ที่กระทำต่อไอ้เจ้าวัตถุก้อนนี้เป็นศูนย์วัตถุก็จะไม่เกิดการเคลื่อนที่นะครับนี่คือตามกฎของนิวตันนะครับ ทีนี้เมื่อไรก็ตามนะครับที่ไอ้เจ้าวัตถุนี้มีแรงมากระทำผมเขียนเป็นแรง F แล้วกัน ถือว่าเป็น ตัวแทนของแรงลัพธ์ที่กระทำต่อไอ้เจ้ามวลก้อนนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็แน่นอนนะครับเมื่อแรงลัพธ์เป็นศูนย์ วัตถุมันก็จะ เกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับซึ่งแรงที่ครูพิจารณาตอนนี้เป็นกรณีที่แรงคงที่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในกรณีนี้ไอ้เจ้าวัตถุนี้ มันก็จะ เคลื่อนที่ต่อไปนะครับหลังจากที่ถูกแรงกระทำแล้วนะก็จะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความ เร่งค่าหนึ่ง มาถึงตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเคลื่อนที่มาด้วยความเร่ง A แล้วก็พอมาถึงตรงนี้นะครับอาจจะมีขนาดของ ความเร็วเป็น v ค่าหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็แน่นอนนะครับเมื่อมันเกิดการเคลื่อนที่นะครับมันก็จะเกิดการเปลี่ยนตำแหน่งนะครับซึ่งในที่นี้ครูจะพิจารณาในเทอมของการกระจัดแล้วกันนะครับ ก็ลากจากตำแหน่งเริ่มต้นมายังตำแหน่งสุดท้ายนะครับนี่ก็คือระยะการกระจัดให้เป็น S แล้วกัน ทีนี้ตาม หลักนะครับเรื่องของงานนะครับ จริงๆงานกับพลังงานก็จะมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ สังเกตนะครับเมื่อเราออกแรงกระทำต่อวัตถุแล้วทำให้ วัตถุมันเกิดการ เคลื่อนที่นะครับ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าการกระจัดที่ครูสมมุติขึ้นมาเนี้ยนะครับมันอยู่ในทิศทางเดียวกับแรงนะครับเพราะในกรณีนี้นะครับมันก็จะเกิดการมันก็จะเกิดงานเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งงานในที่นี้นะครับตามสมการก็คือ W เท่ากับ Fs cos theta นะครับเมื่อมุม theta ก็คือมุมระหว่าง F กับ S หรือการกระจัดนั่นเอง ซึ่งในที่นี้ก็คือมุม0องศานั่นเองในกรณีที่มันมีทิศทางเดียวกันนะครับ cos 0ตัวนี้ก็มีค่าเป็น1ฉะนั้นในกรณีนี้นะครับก็จะได้ W เท่ากับ Fs นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะแทนนะครับในเทอมของแทนในเจ้า F ตัวนี้ในเทอมของ m กับ a นะครับ ก็แทน F เท่ากับ ma เข้าไป ตามกฎข้อที่ 2 ของนิวตันนะครับ F เท่ากับ ma ก็เป็น mas เสร็จแล้วนะครับในกรณีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะแทนในเจ้า a ตัวนี้ ต่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวจะ พิจารณานะครับไอ้เจ้า a ตัวนี้ในเทอมของ u ของ v และก็ของ s นะครับ เนื่องจากกรณีที่ครูใช้พิจารณานะครับเป็นกรณีง่ายๆคือไอ้เจ้าวัตถุนี้มันเคลื่อนที่ แนวเส้นตรงนะครับ ทีนี้สมการที่ใช้ในการอธิบายนะครับอันนี้ก็จะเป็นสมการเส้นตรงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก2 as นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราลองพิจารณาเล่นๆนะครับว่าถ้า u ตัวนี้เป็น0นะครับจริงๆมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น0นะ ถ้างั้นเดี๋ยวครูย้ายข้างสมการก่อนก็ได้นะครับก็จะเป็น v กำลังสอง ลบ u กำลังสองเท่ากับ2 as นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ a นะครับเท่ากับ v กำลังสอง ลบ u กำลังสอง ส่วน 2s นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราเอาไอ้เจ้า a ย้อนกลับมาแทน ก็จะได้เป็นนะครับ m ในวงเล็บ v กำลังสองลบ u กำลังสองส่วน 2s นะครับแล้วก็คูณกับ s s กับ s ตัดกันไปนะครับฉะนั้นเมื่อเราดึง 2 ออกมา ก็จะได้นะครับว่างานที่เกิดขึ้นนะครับหรือในการย้ายวัตถุในกรณีนี้นะครับเท่ากับ1ส่วน2 m v กำลังสองนะครับ ลบ1ส่วน2 m u กำลังสองนะครับเพราะหน้าตาของสมการ1ส่วน2 mv กำลังสองกับ1ส่วน2 mu กำลังสองก็เป็นหน้าตาของสมการเดียวกันนะครับเพียงแต่ v คือความเร็วในตอนหลัง u ก็คือความเร็วในตอนแรกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยนะครับทำการ เรียกนะครับไอ้เจ้าพจน์ของ1ส่วน2 mv กำลังสองหรือ1ส่วน2 mv mu กำลังสองเนี่ยนะครับ เรียกไอ้เจ้าพจน์1ส่วน2 mu กำลังสองหรือ1ส่วน2 mv กำลังสองนี้ว่าพลังงานจลน์นั่นเองนะครับ นี่ก็คือที่มาของสมการนะครับเพราะเราจะได้ว่างานนะครับก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์ซึ่งพลังงานจลน์ตัวย่อที่เราใช้ก็คือตัว E แล้วก็ห้อยด้วย K นะครับ เพราะสรุปนะครับว่าในกรณีนี้นะครับเรานิยาม พจน์1/2 mv กำลัง2นี้ว่า ek หรือพลังงานจลน์นั่นเองนะครับเป็นพลังงานที่เกิดขณะที่วัตถุมันกำลังเคลื่อนที่หรือมีความเร็วนั่นเองนะครับ